เขินไม่มีพักรักไม่มีแผ่วกันไปเลยค่ะสำหรับคู่รักคู่หวาน ที่แฟนๆส่งแรงเชียร์แรงใจ ให้กับทั้งคู่กันทั้งประเทศ อย่างนางเอกสาวคนสวยแอฟทักษอร และพระเอกหนุ่มหล่อนนกุลชานนท์ค่ะ ล่าสุด 8 กันยายน แอฟนนกุลเขาก็ได้ไลฟ์กับดรจิว ซึ่งเป็นการที่ได้มาไลฟ์ด้วยกันเป็นครั้งแรก เรียกได้ว่าแต่ละช็อตในไลฟ์นั้นทำเอา FC ชาวด้อมเขาได้ฟินจนจิกหมอนขาดกันไปเลยค่ะ โดยงานนี้นะคะ หนุ่มนนกุลก็ได้โพสต์พร้อมกับเขียนแคปชั่นด้วยค่ะว่า ขอบคุณดรจิวและลูกค้ากดตะกร้าทุกท่านที่ให้ผมได้ชั่งน้ำหนักพี่เขาด้วยตัวเอง แม่แอฟก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยค่ะว่าไลฟ์คู่ครั้งแรกก็โดนเลย ว้าวว้าวว้าวหวานจนโดน FC แซวกันฉ่ำไปเลยล่ะค่ะว่าถ่ายพรีเวดดิ้งกันใช่ไหม และยังมีช็อตที่พิธีกรได้ให้ทั้งคู่ ลองกุมมือเหมือนตอนที่ไปดูคอนเสิร์ต ซึ่งงานนี้นะคะแม่แอฟก็ได้บอกทันทีค่ะว่า ไม่มีอะไรก็ปกติ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยการกุมมือของคนรักกันเป็นเรื่องปกติ หรือว่าหวานเป็นปกติทุกวันกันนะคะแม่แอฟ
ปัญหาคือทำไมคุณไม่ช่วยฉันตั้งแต่แรกคะเมื่อกี้นนท์เดินมากดปุ่มเดียวไลฟ์ได้เลย
อ่ะ
ตอนนี้ใช้ได้แล้วใช่ที่ไม่ช่วย
ผมผิดอะไร ผิดอะไร
เออ เนี่ยเห็นไหมมันทำได้แล้วทำได้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ทำได้แล้ว
ทำไมไม่มาตั้งนานแล้วล่ะคะ
อะไรนะ
ทำไมไม่มาตั้งนานล่ะคะ
ก็ตอนแรกพี่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือผมไงครับตอนแรก
ไปไลฟ์ต่อในรถดีกว่าพวกนี้มันแอบถ่าย
ตอนแรกไม่ได้ขอความช่วยเหลือผมไงครับ
อ๋อ โอเคต่อไปนี้จะขอ อ้าวดูพอผู้ชายมาคนก็เลยเลิกคุยกับแอฟเลยเออเลยไม่คุยกับแอฟแล้ว โอ๊ยหล่อโอเคแอฟไปแล้วเขาไปแล้วค่ะผู้ชายไปแล้วค่ะ
ค่ะนอนกุมมือไปกุมมือเหมือนไปดูคอนกุมมือเหมือนไปดูคอนคืออะไรอ่ะ
กุมอ๋อไม่ไปดูคอนเสิร์ตนนทนนท์มาครับผมก็มีจับมงจับมืออะไรบ้าง
อะไร
ทำไมพี่แอฟทำหน้านั้นน่ะ
อะไรเหรอ อะไรเหรอแม่หนูไม่รู้ไม่ดูข่าวค่ะพี่แอฟค่ะ
ไม่ใช่ก็วันก่อนเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตนนทนนท์มาครับผม
ไม่ ข่าวขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรไม่ปกติไม่มีอะไรไม่ปกติไม่มีอะไรไม่ปกต
เนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่า
ิ
พี่แอฟช็อตคือตอนนี้พิธีกรช็อตด้วย